เอาครับผมก็ ขอกล่าวสวัสดีและก็ต้อนรับกับ เข้าสู่การแข่งขันFreljord War ครับ ARAM Cup by LL Garena TH นะครับผม นี่ก็อยู่ในรอบ
ครับ
32 ทีมนั่นเองอยู่กับผม 2 คนนะฮะ DNLZ กับทางด้าน
ออฟสล็อตครับผม
ใช่ครับ วันนี้ก็ เรามาพร้อมกับ patch ใหม่ ซึ่งเป็น patch ที่แชมเปี้ยนใหม่อย่างเร็วเข้าครับ แต่ว่า เป็นตัว auto ban นั่นเอง
ใช่ครับผมจะไม่ถูกหยิบในการแข่งขันเนาะ
ครับ เข้าสู่หน้า draft กันเลยดีกว่าฮะ
ครับผม
เป็นทางด้าน Alernative ครับ อยู่ทางด้าน Blue Side ฮะ ในขณะที่ทางด้านของ ทีม เดี๋ยวนะผมขอตั้งค่านี้กัน มันใหญ่แปลกๆ
ครับ
เหมือนไม่คุ้นตาเลย อ่ะ แล้วก็ทางด้านของ Snowbear อยู่ทางด้าน Red Side นะครับ
ครับ
ในความเห็นของเฟียคิดว่าแชมเปี้ยนอะไรใน ARAM ที่ค่อนข้างโกงอะลักษณะไหนดีกว่า
คือแชมเปี้ยนใน ARAM ที่ค่อนข้างโกงส่วนใหญ่จะเป็นประเภทที่ มี skill LE แล้วก็ อัตราประโยชน์ในเรื่องของ CC ในโหมดเนี้ยสำคัญมากๆซึ่งยิ่ง CC เป็นวงกว้างอ่ะ มันจะยิ่งทำให้เล่นในโหมด ARAM ง่ายอย่างเช่นเซราฟีนอย่างเงี้ยที่เขามี Encore ที่ว่าเขาเปิดจังหวะได้ดีมากๆอันอย่างหนึ่งแล้วก็รวมถึงวารัสที่เพิ่งโดนแบนไปด้วยที่เขามี Share Out the Corruption ทำให้อาจจะหนียากก็หน่อยนึงเพราะว่า map ARAM มันสั้นเนาะรวมถึงแชมเปี้ยนอย่างเวก้าที่ เราไม่ค่อยได้เห็นกันแต่ว่าคือโรงเขาเนี่ยคือน่ารำคาญพอสมควร คือต้องบอกว่าโหมด ARAM เนี่ยมัน อำนวยความสะดวกให้กับแชมเปี้ยนที่เล่น skill เป็น AOE เป็นหลักซึ่ง มันก็จะมีการแก้ทางในรูปแบบของมันอยู่และนี่ฮะผมเซราฟีนฮะโดนแบนไปอีกหนึ่งคนครับ
ใช่ครับ เปิด First Pick มาทางด้านเมาไคฮะ กับทางด้านของ Alernative Esport
ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่เพราะว่าการที่ First Pick อ่ะเป็นพวกแท้งแบบเนี้ยมันทำให้ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะคิดหาวิธีที่จะกำราบแท้งของอีกฝ่ายให้ได้ก่อนแล้วค่อยหยิบแท้งที่หลังได้เพราะว่าพอจวดแท้งแบบเนี้ย อีกฝ่ายก็จะถามมาคิดว่าเออเรายังกักแท้งไว้ก่อนรอให้ฝั่งนู้นอ่ะเขาเปิดแชมเปี้ยนที่มันเล่นได้สักสองสามตัวแล้วค่อยหยิบแท้งออกมาเพื่อรับมืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม แต่ว่าทางด้านของ Snowbear ฮะตัดสินใจหยิบกลับมาเป็นทางด้านของ Miss Fortune นะ จริงๆ ตัวที่ล้มแทงได้นะ ผมนึกออก นูนู3 ดาวไง
ครับ อุ้ย
ไม่ก็เซต ไม่ดิ ดีชินดิ เตะออกแบบเนี้ย
ใช่อ่ะคนละหมวดนะคุณ
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
หมวดนั้นเราไว้ค่อยเจอกันหลังโอ้ หลังจบตัว หลังเข้าสู่รอบลึกๆนะเพราะว่าเดี๋ยว TFT ก็จะมีแข่งเร็วๆนี้เหมือนกัน
ใช่ฮะ แล้วก็มาเป็นคู่หูผู้โปครับ
ค่ะ
บิฟอร์จูนโซน่า
โอ้โห
พลังจาก Hymn of Valor ครับ แล้วก็ทางด้านของ Power Chord นะ เรียกว่า
ครับ
แอม damage กันกระจายทีเดียว
แล้วก็ skill สำคัญอย่างมิฟอร์จูนอย่าง Bullet Time กับของโซน่าอย่างเป็น เชซันโดนะใช่ครับคือมันต่อ
Crescendo
combo กันได้ดีมากคือแบบ ศาสตร์ปุ๊บมิฟอร์จูนใส่ ulti ต่อเลย
ใช่ แล้วตรงนี้ฮะ counter pick กลับมาเป็นทางด้านของ Ashe แล้วก็
อืม
Swain ครับ
ทเวนนี่เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ผมมองว่าในโหมดเนี้ยหลบ ulti ยากเพราะว่าด้วยความที่แบบมันเล็กอ่ะแล้วถ้าเกิดเขาโดนเขาได้ตอดเข้าไปอยู่ในวงลึกๆเนี้ย เขาดูดยุยบยับมากเลยอ่ะ
ใช่ครับผม ด้วยความสามารถจาก passive ครับ Ravenous Flock แล้วก็ Nevermore ฮะ
ครับ
รวมถึง Ashe ที่มี skill เปิดอย่าง Enchanted Crystal Arrow ครับ เรียกว่า CC ทันใจ แต่ว่านี่ฮะ Last pick สำหรับ phase แรกของ Snowbear ครับ เลือกมาเป็นทางด้าน Nautilus นั่นเอง
ยังคงไม่เลือกเปิดแท้งทางเลือกเนาะเพราะว่านี่คือเขายังคงเป็นเปิด sup tank เพื่อเอามา กันพวกตัวที่จะเป็นขาเข้าให้กับ มิฟอร์จูนกับโซน่าที่อาจจะโดนเข้ามาง่ายๆเนาะ
ใช่ครับ เท่ากับว่าทางด้านของ ฝั่ง Snowbear นี่คือยังไม่ได้มีตัวแท้งแบบจริงจังเลยนะ
ใช่ครับยังไม่ค่อยมีแนวหน้าที่เอาไว้ยืนเพื่อให้มิฟอร์จูนกับโซน่าได้เล่น combo สักเท่าไหร่แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งช่องที่เอาไว้เป็น last pick อีกด้วย
ใช่ครับ ความหนาวจาก map ของ อารามนี่คือแบบ
เขาไม่เอาไว้ มาถึงตรงนี้เลยนะ
อันนี้เป็นหวัด ใช่ฮะ ช่วงนี้ก็จะแบบหวัดขึ้นหน่อย แต่ว่านี่ฮะ ตัวล้มแท้งที่ดีที่สุด1ตัวครับ ถูกตัดออกไปแล้วกับแบรนด์ฮะ
อืม
แบรนด์บวก passive บวกกับ item อย่างเรียนไดแองกิชครับ ตัว
ก็โดมินิกอีกอันหนึ่งนะ
เดี๋ยว ไม่น่าใช่นะนี่
เหรอ <laughs>
เพราะว่าทางด้านของ Alternative ครับ เล็งตัดไปที่ ตัวเวทถึง4ตัวนะครับ
อืม
กับ ตัวที่มี CC แล้วก็ damage จากระยะไกลนะ เป็นทางด้านซิก เวลคอร์สลัก แล้วก็สุดท้ายมาจบที่เวกาด้วยความสามารถจากทางด้านของ skill อย่าง Event Horizon นะ ที่ผมมองว่ามันน่ารำคาญในโหมดนี้นะ
ครับ ใช่ฮะแล้วก็หมวดเนี้ย มันจะให้คือเวก้าได้เปรียบตรงที่ว่าเขา skill ใส่คนก็คือได้เวทเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยแล้วคือหมวดเนี้ยมันบวกกันยับยับอยู่แล้วอ่ะมันได้เก็บ stack แน่ๆซึ่ง
ใช่
เราอาจจะไปรู้อ่ะ10 นาทีเวก้า200 stack เนี้ย
ใช่เลย แต่ว่านี่ครับ เลือกหยิบตัว poke มาอีกหนึ่งตัวฮะเป็นเจสครับ
อุ้ย
ด้วยความสามารถจากทางด้านของ Shock Blast ควบคู่กับ Acceleration Gate ซึ่งประเด็นคือ Acceleration Gate นี้เพื่อนร่วมทีมสามารถได้ Move Speed ด้วยนะ
ใช่ฮะ ฮะ
เฮ้ย
เฮคาริมเหรอครับโอ้โห มาแปลกครับวันนี้ แล้วจบด้วยโซอี้นะฮะตอนนี้โอ้โห ยังไงเนี่ย
โอ้ โซอี้แบบนี้คือ มันไม่ค่อยมีขื่อให้เล่นนะเอาจริงๆ
ใช่แต่ว่า ระยะ skill มันก็น่ารำคาญพอสมควรเพราะว่ากันรักเลย
แต่ว่าครับ last pick ไปจบที่เมาซาฮากับทางด้านของสโนว์แบร์
อืม
คือจริงๆ skill ultimate ของเมาซาฮาเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีครับ แต่ว่า ด้วยความที่ matchup นี้คือ แนวหน้ามันเป็นเมาไคคาริมเนี่ยฮะ ถึงจะจับไปแล้ว
ใช่
มันโดน follow up CC ตามได้ก็ ไม่น่าจะหยุดได้ทันนะ กลายเป็นว่า เขาอาจหรือว่าเขาวางแผนว่าจะเอาทางด้าน skill ไอไวรัสเอามาปล่อยหรือเปล่า
ใช่น่าจะเอามาปล่อยใส่คีปแล้วก็กินหัวไปเรื่อยๆนะ
ถ้าอย่างนี้คุณเฟียมองว่าคอมยังไงดีฮะ
คือผม ชมคือผมขอมองว่าด้านของ Alernative Esport เนี่ยคือเขาอะมีแชมเปี้ยนทางเลือกในการเปิดเยอะทุกคือแทบจะคือทุกตัวได้เลยอะคือโซอี้โยนสลิปปี้ทับเบิลบับเบิลไปก็ได้สเวนโยนมือผีไปก็ได้มาใครจะเลือกมุดก่อนเลยก็ได้เฮคาริมนี่อาจจะยากหน่อยอ่ะคือจะมีเฮคาริมกับแอสที่ skill อ่ะเปิดอ่ะจะเป็นหลังเวล6ซึ่ง ยังคงมีสามเนี่ยที่มันคอย จะคอยเปิดได้อยู่
ใช่ครับ
ส่วนทางด้านของ สโนว์แบร์เนี่ยคือเขาเน้น poke ซะส่วนใหญ่ซึ่งเราก็ได้เห็นหลายหลายเกมแล้วว่าพลังแห่งการ poke อ่ะมัน เขาเรียกว่ามันก็หนักหน่วงนะบางคือเราได้เห็นว่าอามูมูที่ว่าแทงนักแทงหนาคือแบบที่เป็น meta ยังต้องร่ำให้กับพลังแห่งการ poke ที่หนักจนทำให้ว่าจาก เทพเจ้ามัมมี่กลายเป็นเศษกระดาษได้เลยนะ
ใช่ครับผม ส่วนทางด้านของ Snowbear ล่ะ
ครับผม
ไม่หมายถึงว่าคุณว่า Snowbear นี่คือเขาจะ นวดแบบ ได้ดีแค่ไหนก่อนที่จะเลเวล6เนี่ยเอ้ยก่อนที่จะคอมตอนเจอ พลัง CC ถาโถมที่เลเวล6ของทางด้าน Alernative
คือถ้าช่วงต้นเกมอ่ะ เล่นได้ก็ควรเล่นนะแต่ว่าพอมันจะเริ่มพอช่วงเริ่มเลเวลผ่านไปเลเวล6อ่ะเขาจะเริ่มเสียเปรียบแล้วแต่ หลังจากที่ประมาณเลเวล11แล้วเขาได้ไปออกของอะไรเนี่ยอาจจะเป็นฝั่งของ Snowbear ที่ damage อาจจะจัดกว่าเดิมแต่ทางนี้เราต้องดูด้วยนะว่า ในช่วงต้นอ่ะใครจะชิงความได้เปรียบมากกว่ากัน
นั่นแหละฮะโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา รอ delay time หมดกันแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ แป๊บเดียว
ครับ
เอาครับผม ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ การแข่งขันใน คู่ระหว่างทางด้านของAlernative กับทางด้านของ Snowbear นะฮะ ตอนนี้ก็หลังจากที่
ครับผม
มีปัญหา ทางเทคนิคเล็กน้อยครับ เหมือนจะมี คอร์สเกิดขึ้นนะ
ครับผมอาจจะเป็นปัญหาเรื่องเน็ตเนาะไม่เป็นไรหรอกเรา
ใช่ฮะ เพราะว่า Howling Abyss มันเป็นสะพานเชื่อมนะตรงน้ำแข็ง อินเทก็จะแบบ
อืม
เคลื่อนที่ในบริเวณที่มีอุณหภูมิ ค่อนข้างหนาวเหน็บลำบากนะครับ
ยิ่งเป็น Single Gateway ด้วยนะมันออกไปทางไหนไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โห
ใช่ถูกต้องเลยเราเจอตรงกลางเท่านั้น
ครับผม <laughs>
จริงๆเมื่อกี้ระหว่างที่รอโหลดเราคุยกันเรื่อง
อะไรกัน
Onslaught of Shadow ของเฮคาริมนี่ มีความเป็นไปได้ไหมที่เขาจะแบบกด ultimate ออกไปนอก map แล้วก็บุบกลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ได้เหรอวิ่งออกไปเดินเล่นอยู่กับพวก Watcher ที่โดนแช่ข้างล่างอะนะ
แล้วก็ค่อยกลับขึ้นไปเล่นกับทีมอะไรอย่างงี้
เอ้ยน่าสนใจอยู่เรา ต้องลองดู
ลองเล่น
อ่า ลองเขียนโค้ดให้มันลงไปได้ก่อนนะ
เฮ้ยเฉียบ เฉียบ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  อ่ะไปเราตัดเข้าดูในเกมกันเลยดีกว่า จะเป็นทางด้านของ Snow Bear ครับอยู่ทางด้าน Red Side แล้วก็ Alernative อยู่ทางด้าน Blue Side ฮะ
<laughs> ฮอกช็อตเช็คครับตรงนี้
อุ้ย มีฮอกช็อตเช็คมาฮะหนึ่งทีครับ
นี่ฮะ
ของก็ของปกติแหละครับไม่มีอะไรพลิกแพลงเท่าไหร่ฮะ ยังไม่เห็นครับแต่ว่าข้อดีของเมาคายคือเขามี Sapling Toss ในการ เช็คที่พุ่มแหละ
ใช่ฮะ
ซึ่งมันทำให้ ฝั่งตรงข้ามจะเข้ามากดดันในพุ่มลำบากนะ ในขณะที่ทางด้านของโซแบร์ครับก็พอจะเดาได้แหละว่า ด้วยความที่มี Sapling Toss นะก็ไม่เข้าไปเลยครับดีที่สุด ต้องมาดูพลังในการ poke อย่างที่เราคุยกันไว้ฮะว่าจะเป็นไงฮะ โอ้แล้ว นี่ยิงไปหนึ่งทีครับได้ลมเต็มฮะ อุ้ยแล้วนี่ครับเรานัดฟ็อกดึงมาหนึ่งทีตรงนี้เมาไคต้องเข้าไปหนึ่งจังหวะแต่ว่าโดนขวางไว้อยู่และโดนสลีปปี้ทโรเวลตามมาด้วย
เอา อุ้ยสวย
follow up damage จากทางด้านของวอลเล่หนึ่งครั้งฮะ แล้วเก็บแฟตมาเล่นครับ เป็นทางด้านของมิสฟอร์จูนนะที่ โดนจับไปก่อนครับจังหวะแรก
ครับผม ก็ได้ตามอย่างตามที่บอกคือว่าทางของ Alternative เขามีตัวที่สามารถเปิดได้ชัวร์ๆสามแน่ๆสองตัวแล้วก็ skill อีกสองแบบโยนเนี่ยอย่างเงี้ย
มีแต่ bubble ไปครับอุ้ยแล้วนี้ฮะ
อีกรอบหนึ่งอื ม
Never Move ดึงกลับมาหนึ่งครั้งตามด้วย Eye of the Demon ครับแล้วไงต่อครับปุ๊บปั๊บตบมา
โอ้ โห อุ้ยสวย
และเป็น first blood ของทางด้านอะไรทีไปฮะโอ้โหสวยงามมากครับแล้ว
เรียบร้อยฮะ แล้วเอา
มาต่อครับสเวนฮะดึงมาอีกหนึ่งที
เนี่ยฮะ
คืออย่าลืมนะว่าทางด้านของ Never Move นี่คือมันจะ stun เมื่อขากลับนะครับเป็นการ root แล้วตามด้วย passive นะเลวนัทฟ็อกดึงมาแต่ว่าตรงนี้ยังไงต่อกลายเป็นทางด้านของเจครับโดน
เดี๋ยว โอ้
delete ไปฮะ โอ้โห 3-0 ครับนิ่มๆเลยฮะ
ก็ตกที่อยู่ของโซอี้นะฮะถ้าโซอี้เสียชีวิตนี่คือน่าจะได้ของพอสมควรเลยแล้วนี่เป็นโหมด ARAM ที่ไม่ต้องล้าง minion ก็ได้ตังค์นะ
ใช่ครับ
อู้แล้วตรงนู้นนะโสมครับผมโอ้โห
Sapping Toss ถือว่าค่อนข้างก่อกวนได้ดีในช่วงต้นเกมนะครับ
ครับผม
และพยายามจะ siege ต่อฮะ
เนี่ยเขาต้องเล่นสร้างความได้เปรียบแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่า พอหลังจากที่เขาเลเวล6อ่ะเขาจะเล่นได้ง่ายกว่านี้แต่ว่า
โอ้แล้วดึงมาอีกหนึ่งทีฮะตามด้วย
เนี่ยฮะ
Vision of Empire ครับ
อื ม
เมื่อกี้ผมว่าผมไม่ได้อ่านชื่อนี้ผมอ่านเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งป่ะ Eye of Demon ป่ะมาไงวะ
ใช่ใช่
มันต้องชื่อว่า Vision of Empire นะผมเมื่อกี้จำสลับกันสักอย่างหนึ่งแหละ
<chuckles>
โอ้ยนี่ฮะดึงกระชากมาหนึ่งทีฮะ
เนี่ยโอ้โยนโอ้โห
I belong to her บอกว่าขอ belong to minion ไม่ได้เหรอ กระโดดเข้าไป to the sky ใส่ minion เพื่อหลบออกไปหนึ่งจังหวะฮะ ประเด็นคือด้วยความที่เป็นเส้นตรงเนี่ยมันทางด้านของ
แล้วอยาก
Vision of Empire ของสเวนนะมันทำให้มีโอกาสโดนศัตรูมากหนึ่งแต่ตรงนี้ดึงมาหนึ่งครั้งแล้วปึ๊บปั๊บ
ที่ฮะ
combo Enchanted Shadow เข้ามาเข้าหัวไปใส่แอร์เก็บ
แล้ว
kill ไปได้ตามด้วย Onslaught Shadow เข้าไปนี่ครับเฟียค้างไว้ตรงนี้ครับเฟียที่ไม่ใช่ชาว
อุ้ยนี่ฮะโอ้
caster ตรงนี้ฮะแต่ว่าเป็นเฟียที่ศัตรูกลัวครับ
โอ้
และเรียบร้อยฮะ Bullet Time เคลียร์ wave ออกมาแต่ว่า ได้แค่ wave ครับเพราะ turret กำลังจะแตกในอีกไม่ช้า โอ้โห
โห
เอาและ JG King ครับ
เนี่ย
น่าจะเดินเข้าไปเพื่อจะกลับไปเติมของฮะ
ครับผม
ลองดูว่าไฟนี้ยังไงฮะ
เนี่ยพอเขาเลือก6 นี่ถึงก็เล่นได้อยู่อู้เดี๋ยว
เราติรุธเข้ามาเคาะหัวโดนมาซาฮาดูเต็มๆงี้แล้ว shutdown ไปดึงมาทีไปที่ทางด้านแอสแต่ว่าสเวนเข้ามาแล้วนะฟอกปุ๊บปั๊บดึงมาแล้วเดฟชาร์จลอยไปแล้วที่แอสและแอสน่าจะต้องสังเวยชีวิตไปอีกหนึ่งคนเคสเซนโดถูกจ่ายที่ทางด้านของเมาไคแต่เมาไคบอกว่ายังไหวอยู่โดนดึงกลับมาหนึ่งครั้งและคอมโบแบบเอ็กซ์ซอยไปอีกทีแต่นอติรุธเหมือนว่าจะเริ่มไม่ไหวมีสวัตถุลาไว้ยังไงต่อขาพี่เล่นเมาไคบอกว่าพรเถอะถอยไปก่อนดีกว่าไหมแต่สเวนเข้าไปดึงมาหนึ่งทีครับตอนนี้นอติรุธดึงกลับมาหนึ่งครั้งกลายเป็นว่าเฮคาริมที่เกิดขึ้นมาอีกหนึ่งรอบเดียวที่ชาร์จถอยกลับมา
โอ้โห วิ่งเวแรง เดี๋ยว ไม่พอ พอสวน อุ้ยสวยมาก และ
ยังคงไม่มีใครตายเกิดขึ้นครับ เอนแชนเต้คิซอยโลเข้าหัวทางด้านโซน่าเต็มฮะแล้วยังไงต่อโซอี้เข้ามาทีพัทเวอร์เทรอีกหนึ่งจังหวะตามด้วยกดการกดเคนแล้วสุดท้ายครับเข้าไปนัวอีกหนึ่งครั้งและเป็น shutdown ไปทางด้านของโซอี้ทางด้านเฮคาริมก็เข้าไปสะบัด
เนี่ย และหลับต่อ มูสเวน
เขาเรียกว่าไงทวนมากแล้วตรงนี้ฮะ
พี่อาโดนรอบ
ทวนไม่ทวนไม่รู้ครับรู้แต่ว่า shutdown แน่นอนครับสำหรับทางด้านมิฟอร์จูน ไหลไปอีก3ตัวฮะ
โอ้โห
โอ้ย
คือตะเวนได้เก็บ stack เยอะมากฮะจากไฟไม่กี่นาทีเนี่ยฮะ
5 นาทีไป34 stack ครับจาก Vision of Empire นะแล้วก็ทางด้านเรมรัสฟล็อกครับ
โอ้ โห
อุ
โซอี้ฮะดูมันเยี่ยม
้ยแล้วปรึบเกือบได้ฮะ
ตามที่คาดการณ์ไหมฮะหลังจากนี้มันจะเริ่มเป็นงานหยาบของ Snowbear ที่จะต้องหาวิธีที่จะยื้อตัวเองให้ สามารถเก็บ shutdown ไปได้แล้วก็รอเล่นในช่วงเกมนะเพราะว่าตอนนี้คือ เกลยิ่งของทาง Alernative นี่มันเริ่มหนักขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ตัวเปิดของเขาพร้อมกันครบ5คนแล้ว
ใช่ครับ โอ้แล้วโซอี้ได้ลูเดนเทมเพสมานะฮะอาจจะกลับบ้านไปครั้งเดียวครับ
อืม
นอติลุสก็ขึ้นมาเป็นล็อกเก็ตโซลารีนะฮะและส่วนมิสฟอร์จูนก็เป็นอีคลิปส์ครับ โซน่าขึ้นมาเป็นมูซูนรีไวเวอร์ฮะ
แล้วหลับตรงนั้นอีกที
เอา น้ำกะทิไม่ต้องลอดช่องมาเองฮะแต่จังหวะนี้เดวาที่ชาร์จเราสอบชาโดเข้าไปแล้วตัวเองโดนจับดูดปุ๊บบับซีซีแต่ว่าเนเจอร์แกที่ตามมาตรงนี้ฮะบุลเลตไทม์สวยมากแต่ว่าทุกคนหลบออกมาได้แล้วก็ชากมิสฟอร์จูนออกมาแต่ว่าขาที่เข้าไปลึกขนาดนี้ครับบอกเลยว่าไม่ไหวครับ
โอ้โหหลังป้อม โอ้สวย เลือดไม่พอ
เลยแต่ว่าอุ้ยโดนทางด้านมิสฟอร์จูน double kill มาได้ครับและดูเหมือนว่ามิสฟอร์จูนจะไม่ไหวโดนโซอี้เก็บไปอีกหนึ่งครั้งข้างหน้าแอสก็โดนทางด้านของโซน่าระเบิดไปเหมือนกัน
อืม
เค้กพยายามจะระเบิดสวนขึ้นมาแล้วได้
โอ้สวย
kill อีกหนึ่งครั้งเหลือแค่เจสกับทางด้านของมาซาที่ขึ้นมาปล่อยไวรัสใส่หน้าเก็บ kill shutdown ไปได้ครับ
โอ้โห ยังไม่ถึง7 นาทีเสียไป2 turret แบบนี้น่าจะยากไปมากกว่านี้อีกแล้วนะเพราะว่า โซอี้นะฮะ damage โอ้โหเมื่อกี้เราเห็น
เอาฮะไปไงต่อครับตรงนี้เข้ามาปาดฟันกวาด
โอ้
นอติรุสครับบอกว่าเฮ้ย damage อะไรกันนี่รู้สึกว่าเหมือนจะกดกอไปแล้วแต่ว่าโดนเตะกลับไปหนึ่งครั้งแล้ว
แล้วนี่ ทีบ
เรียบร้อยเอ็นชาเชลที่โซโลเข้ามาวืบลอดช่องผ่านประตูไปฮะสวยงามมากมีการกดทางด้านของพยาบาลขึ้นมา
โหแย่
โอ้ ออกช็อตไปหนึ่งทีครับเช็คความเคลื่อนไหวอ่ะ
ที่เหมือนยิงผ่านช่องแคบมะละกาเลยนะโห
ใช่ครับแต่มาลากาไม่รู้แต่บอกว่าเจสบอกว่าไม่เอาครับไม่กระชากแบบนี้ได้ไหมแล้วอุ้ยแล้วตัวบอลลอยเข้ามาขาเข้าไปพยายามจะเพชรเดดวางขึ้นมาแล้ว
แล้วโอ้ ฉลามโดน
โดนดูดคาเทอเรตแต่ว่าบิลองชูวีดบอกว่ายังไหวอยู่ฮะและเป็นภาษาที่เก็บคิวไปได้ครับเอาฮะจะได้สวนกลับหรือเปล่าแต่ว่าโซน่าโดนจับอย่างนี้คามเชนเอ็มพายและบรึบครับเรียบร้อยฮะเกือบแตกไปครับ
โอ้เจ็บมาก ต้องแทงหนี เอ้า ปีเตอร์
อินฮิบิเตอร์ถูกทำลายทิ้งไปนะฮะ Snowbear จะทำยังไงครับกับ fight ตรงนี้ฮะเค้กหูเข้าไปโป๊กแรงมากสลีปปี้ทับเบิลตามด้วยวิชาเรมพายบรึบครับเกือบแตกฮะ
เอาเอา ตลอด
เป็น fight ที่น่าจะต้องการภาพให้เยอะที่สุดครับ โอ้พลังการเล่นในช่วงของนี้ครับ เอาแล้ว
แล้วคือที่นี้
ยังไงต่อฮะ
ไม่ปล่อยให้พักหายใจแล้วเอา
และโซน่าครับเกือบแต่โดนเอ็นเชเตอร์คิโซโลไปแต่ว่าเป็นทางด้านเจสมารับไว้แทนนะ ตรงนี้จะไปยังไงต่อฮะ อ้าวแล้วไปโดนทางด้านเลวนัสฟอกกับวิชาเรมพายตัวแตกไปตรงนี้2แนวหน้าเข้าไปไล่ระเบิด
เอาแล้วโดนดึงอีกรอบ มาเล่น
shutdown มาฮะและตรงนี้มันไม่ไหวฮะเหลือเพียงมิดฟอร์จูนที่ต้องเข้าไปยังฐานและ
โอ้สวย
มันไม่มีนีเจนให้นะฮะพยายามจะ Bullet Time เคลียร์อยู่แต่ว่ามี super minion ตามด้วยวิชาเรมพายขวางไว้และ ลั่นเคนมาเข้ามาแฟดบึบบับวางทางล่างซีพีทับเบิลไปและเป็น ace ครับรวมถึงน่าจะเป็นชัยชนะแน่นอนสำหรับทางด้านของทีม Alernative ครับ โซนาที่เกิดขึ้นมาไม่น่าจะการทันนะเจสพยายามจะบุกเก็บไป1 kill ก่อนจบเกมแต่ว่าโดนดูดเอาพลังใจสู้มาจากไหนฮะเอ็กซอร์ตัด
เอ้า นี่โดนผ่านป้อม
kill ไว้และเฮ้ยยังไงจะกันได้หรือไม่เมาใครตีตีตีขออีกหนึ่งทีขออีกหนึ่งทีขออีกทีรุดล็อกหลบมาปุ๊บปั๊บไม่มี
เข้าไป เข้าไป
minion นะ quadra kill ถูกเสิร์ฟไปให้ทางด้านของเจสครับแล้วกลายเป็นว่านักพากย์โดน gank ฮะยังไม่เอ็นฮะ
โอ้โห
อะไรกันครับนี่
คือต้องใช้คำว่าฝืนดีกว่าเพราะว่าเขาอ่ะใช้จ่าย skill poke แล้วก็จ่าย skill หลาย skill อ่ะ ไปเยอะมากพอสมควรแล้วคือด้วยเลือดที่น้อยอ่ะคือเขาไม่ได้มาเก็บมาปฐมพยาบาล ในเขตนะเลยทำให้แบบว่าเลือดมันไม่พอที่จะรองรับคนที่กลับไปเสียชีวิตแล้ว
โอ้แล้ววิชาเอ็มพายครับตอดไปเจ็บหนักมากเอซิเซลลงไปที่ทางด้านของมิดฟอร์จูนเต็มเต็มโดนกระชากมาตรงนี้ครับบอกเลยว่ามิดฟอร์จูนไม่รอดนะข้างหลังครับเค้กยังไม่ตายครับแล้วพยายามทำ
มีของที่มากขึ้นนะ แล้วเปิดโอ้โห เฮ้ย
damage ต่ออีกต่างหากกลายเป็นเนี่ยนอติลที่คำไม่อยู่ก็ระเบิดไปแต่ว่าเจสก็แลกชีวิตมาด้วยกันเหลือเพียง
โอ้
4v1 สุดท้ายก็โซน่าที่กำลังยืนงงในดงเท้าและเรียบร้อยครับเป็น double kill ของสเวนปิดฉากไปและเป็น ace ฮะ ไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผฮะ
แล้ว ลุยใส่ป้อมฮะไปแล้วฮะ
นี่ครับมิดฟอร์จูนแฟดมาครั้งนี้และ เรียบร้อยไม่ทันครับ ตกเป็นชัยชนะของทางด้านทีม Alernative Esport ผ่านเข้าสู่ การแข่งขันในวันพรุ่งนี้ฮะ ตรงนี้เกมมันก็จะบั๊กนะแบบว่า ไม่มีหน้าให้กดยอมแพ้ให้กดออก โคตรเศร้าเลย
<laughs>
โอ้โห เรียกว่าเป็น draft ที่ อย่างที่คุณเฟียพูดไว้นะว่า ช่วงแรกลองถ้าเล่นได้ต้องเล่นสุดกันครับเพราะว่าหลังจากอภิมหาซีซีมานะครับบอกเลยว่า โดนระเบิดพลังจริงครับ
ใช่ฮะเพราะเราสังเกตได้เลยว่าพอหลังเลเวล6เนี่ยเขาใส่เลยนะคือแบบเขาไม่รีรอที่จะว่า เฮ้ยเลเวล6รอที่ทุกคนเลเวล6คือใครเลเวล6ปุ๊บใส่ปั๊บแล้วหลังจากนั้นทุกคนค่อยๆตามกันมาแล้วคือการ chain CC ที่ทำให้ ทางด้านของ Snowbear คือเขาพยายามจะหาวิธีการเล่นนะอย่าง JF หรือมีฟอร์จูนที่พยายามจะ poke นะคือก็ poke ไม่ไหวจริงๆครับผมตอนนี้
ใช่ฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งฮะใกล้ๆ3 ทุ่มเดี๋ยวมาเจอกันอีกคู่หนึ่งฮะ
ครับผม